คิริมานันทสูตร ว่าด้วยการหายอาพาธของพระคิริมานนท์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาปิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นแล ท่านพระคิริมานนท์อาพาธ ได้รับทุกข์หนัก เป็นไข้หนัก ท่านพระอานนท์จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระคิริมานนท์อาพาธ ได้รับทุกข์ เป็นไข้หนัก ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดอนุเคราะห์ เสด็จไปเยี่ยมท่านพระคิริมานนท์อย่างที่อยู่เถิด พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ เธอเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญาสิบประการ แก่คิริมานนท์ภิกษุ เป็นไปได้ที่อาการอาพาธของคิริมานนท์ภิกษุ จะสงบระงับโดยฉับพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ สัญญาสิบประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง อนิจจสัญญา สอง อนัตตสัญญา สาม อสุภสัญญา สี่ อทีนวสัญญา ห้า ปหานสัญญา หก วิราคสัญญา เจ็ด นิโรธสัญญา แปด สัพพโลเก อนัภิรตสัญญา เก้า สัพพสังขาเรสุ อนิจจสัญญา สิบ อานาปานสติ อนิจจสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี พิจารณาว่ารูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง เป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ห้านี้อยู่อย่างนี้ นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา อนัตตสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี พิจารณาเห็นว่า ตาเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา จมูกเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา ลิ้นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา กายเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา ใจเป็นอนัตตา ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา เป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งหลายที่เป็นภายในและภายนอก อย่างละหกประการนี้อยู่อย่างนี้ นี้เรียกว่า อนัตตสัญญา อสุภสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายนี้เท่านั้น ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไป ตั้งแต่ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆว่า ในกายนี้มีผมขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด เป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่งามในกายนี้อยู่อย่างนี้ นี้เรียกว่าอสุภสัญญา อาทีนวสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี พิจารณาเห็นว่า กายนี้มีทุกข์มาก มีโทษมาก เพราะฉะนั้นอาพาธต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้ คือโรคตา โรคหู โรคจมูก โรคลิ้น โรคกาย โรคศีรษะ โรคที่ใบหู โรคปาก โรคฟัน โรคไอ โรคหืด โรคไข้หวัด โรคไข้พิษ โรคไข้เสื่องซึม โรคท้อง โรคลมสลบ โรคลงแดง ในที่นี้หมายถึง โรคที่ถ่ายอุจจาระท้องเดินเป็นเลือด โรคจุกเสียด โรคลงราก โรคเรื้อน โรคฝี โรคกลาก โรคมองเคร่อ โรคลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อย โรคหิดด้าน โรคคุดทราช โรคหูด โรคละอองบวม โรคอาเจียนเป็นเลือด โรคดี โรคเบาหวาน โรคเริม โรคพุพอง โรคริดสีดวง อาพาธมีดีเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีเสลดเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีไข้สันนิบาตเป็นสมุฏฐาน อาพาธที่เกิดแต่ฤดูแปรปรวน อาพาธที่เกิดแต่การบริหารที่ไม่สม่ำเสมอ อาพาธที่เกิดแต่ความเพียรเกินกำลัง อาพาธที่เกิดแต่วิบากของกรรม ความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ เป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นโทษในกายนี้อยู่อย่างนี้ นี่เรียกว่าอาทีนวสัญญา ปหานสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับกามวิตกที่เกิดขึ้น ละบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ไม่รับพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้น ละบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ไม่รับวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้น ละบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ไม่รับบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นอีก ละบรรเทา ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป นี้เรียกว่า ปหานสัญญา วิราคสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี พิจารณาเห็นว่า ภาวะที่สงบ ประณีต คือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความคลายกำหนัด นิพพาน นี้เรียกว่า วิราคสัญญา นิโรธสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี พิจารณาเห็นว่า ภาวะที่สงบ ประณีต คือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความดับ นิพพาน นี้เรียกว่า นิโรธสัญญา สัพพโลเก อนะภิรตสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ละอุปาทานในโลกที่เป็นเหตุตั้งมั่น ยึดมั่น และเป็นอนุสัยแห่งจิต งดเว้น ไม่ถือมั่น นี้เรียกว่าสัพพโลเก อนะภิรตสัญญา สัพพสังขาเรสุ อนิจจสัญญาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมอึดอัด ระอา รังเกียจในสังขารทั้งปวง นี้เรียกว่า สัพพสังขาเรสุ อนิจจสัญญา อานาปานสติเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก อานาปานสติสิบหกขั้น หนึ่ง เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว สอง เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น สาม สำเนียกว่าจะรู้ชัดกองลมทั้งปวง หายใจเข้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดกองลมทั้งปวง หายใจออก สี่ สำเนียกว่าจะระงับกายสังขาร หายใจเข้า สำเนียกว่าจะระงับกายสังขาร หายใจออก ห้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดปิติ หายใจเข้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดปิติ หายใจออก หก สำเนียกว่าจะรู้ชัดสุข หายใจเข้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดสุข หายใจออก เจ็ด สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตตสังขาร หายใจเข้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตตสังขาร หายใจออก แปด สำเนียกว่าจะระงับจิตตสังขาร หายใจเข้า สำเนียกว่าจะระงับจิตตสังขาร หายใจออก เก้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิต หายใจเข้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิต หายใจออก สิบ สำเนียกว่าจะยังจิตให้บันเทิง หายใจเข้า สำเนียกว่าจะยังจิตให้บันเทิง หายใจออก สิบเอ็ด สำเนียกว่าจะตั้งมั่นจิต หายใจเข้า สำเนียกว่าจะตั้งมั่นจิต หายใจออก สิบสอง สำเนียกว่าจะเปลื้องจิต หายใจเข้า สำเนียกว่าจะเปลื้องจิต หายใจออก สิบสาม สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง หายใจเข้า สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง หายใจออก สิบสี่ สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความคลายออกได้ หายใจเข้า สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความคลายออกได้ หายใจออก สิบหก สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความดับไป หายใจเข้า สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความดับไป หายใจออก สิบหก สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความสละคืน หายใจเข้า สำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความสละคืน หายใจออก นี้เรียกว่าอานาปานสติ ถ้าเธอจะพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญาสิบประการนี้แก่คิริมานนท์ภิกษุ เป็นไปได้ที่อาพาธของคิริมานนท์ภิกษุนั้นจะระงับไปโดยฉับพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ ครั้นนั้นแล ท่านพระอานนท์ได้เรียกสัญญาสิบประการนี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาค เข้าไปหาท่านพระคิริมานนท์ถึงที่อยู่ กล่าวสัญญาสิบประการนี้แก่ท่านพระคิริมานนท์ ขณะนั้นเอง อาพาธของท่านพระคิริมานนท์สงบระงับลงโดยฉับพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ ท่านพระคิริมานนท์ได้หายขาดจากอาพาธนั้น อาพาธนั้นเป็นโรคอันท่านพระคิริมานนท์ละได้อย่างนี้แล